เพลงเด็ก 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 เพลง เพลง เพลง是歌เด็ก是小孩เพลงเด็ก เพลงเด็ก儿歌เพลง เพลง是歌กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊ก是母鸡的叫声ไก่是鸡กุ๊กกุ๊กไก่咕咕鸡เพลงกุ๊กกุ๊กไก่ เพลงกุ๊กกุ๊กไก่ ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่ ไก่ ไก่是鸡กอไอไก่เอกไก่ ไก่是鸡กออุกอ กุก ตรีกุ๊ก กออุกอกุก ตรีกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก是母鸡的叫声ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ 鸡呱呱鸡ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง这个发音好像凉凉เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยง发音好像凉凉凉เลี้ยงเลี้ยง是养เลี้ยงลูก是孩子ลูก ลูก是孩子ลูกรออูกอลูกลูก孩子มา มออามา มออามามา是来จอจาน跟นอหนู จอนอจน จอนอจน จน形容词是穷贫穷จนจน在这边它连接词它是到到ใหญ่หอยอไอใหญ่เอกใหญ่หอยอไอใหญ่เอกใหญ่ใหญ่是大เลี้ยงลูกมาจนใหญ่养孩子到大เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่养孩子到大ไม่มี ไม่มี没有ไม่มี没有นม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 是奶ไม่มีนม没有奶ให้หอไอไหโทให้หอไอไหโทให้ให้是给ลูก รออูกอลูกรออูกอลูกลูก是孩子กออีนอกิน กออีนอกินกิน是吃在这边ไม่มีนมให้ลูกกิน ไม่มีนมให้ลูกกิน没有奶给孩子吃，意思就是没有奶给孩子喝，意思就是没有奶给孩子喝。ไม่มีนมให้ลูกกิน ไม่มีนมให้ลูกกิน没有奶给孩子吃，意思就是没有奶给孩子喝，没有奶给孩子喝。ไม่มีนมให้ลูกกิน ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้อง ลูกร้องร้อง要弹舌ร้อง ลูกร้อง孩子叫ลูก是孩子ร้อง是哭或是叫ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ就是小鸡它叫的叫声，小鸡的叫声叫เจี๊ยบเจี๊ยบลูกร้อง ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ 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 เจี๊ยบเจี๊ยบ后面发音的时候嘴巴一合起来เจี๊ยบ เจี๊ยบ ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ孩子叫喳喳ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่แม่是妈妈แม่แม่是妈妈แม่是妈妈ก็ก็ไม่ได้คูก็ก็ไม่ถูกคูก็ก็จิ้ว จิ้วแม่ก็มามาจิ้ว เรียก เรียก เรียกเรียก后面它是กอไก่发音对白要张开เรียก เรียก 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 เรียก是叫เรียกมา叫来คุยคุย是挖คออุยอคุยโทคุยคุย是挖คุยดินดออินอดินดออินอดินดิน是土แม่ก็เรียกมาคุยดิน แม่ก็เรียกมาคุยดิน妈妈就叫来挖土แม่ก็เรียกมาคุยดิน แม่ก็เรียกมาคุยดิน แม่ก็เรียกมาคุยดิน แม่ก็เรียกมาคุยดิน妈妈就叫来挖土。
ทำมาหากิน ทำ ทำ发音ทำ的时候嘴巴合起来ทำมาหากิน ทำ是做ทำ是做ทำมา มา ไหล มาไหล หา是找寻找หา หา หา กินกิน是吃ทำมาหากิน ทำมาหากิน ทำมาหากิน ทำมาหากิน做来找吃，意思就是工作为了吃，工作工作为了吃ทำมาหากิน ทำมาหากิน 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 ตามประสา ตามตาม它是跟踪ตาม是跟跟踪ตาม ตออามอตามตาม是跟踪ปรอะปะปรอะปะสออาสาสออาสา ตามประสา ตามประสา在这边ตามประสา不要分开ตามประสา意思是跟着习惯跟着随性ตามประสา ไก่ เอย ไก่ไก่是鸡เอย ตามประสาไก่เอย意思是跟着鸡习惯做事啊，跟鸡跟着鸡习惯做事啊，ตามประสาไก่เอย ตามประสาไก่เอย意思是跟着鸡习惯做事啊，它就是鸡的天性。ตามประสาไก่เอย ตามประสาไก่เอย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ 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 เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน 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 ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน แม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ทำมาหากิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย ตามประสาไก่เอ่ย ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน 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 ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย